หวานใจนักกีฬาทีมชาติ เปิดสี่คนดังในวงการบันเทิง มีแฟนเป็นนักกีฬาทีมชาติ แม้ว่าจะอยู่คนละวงการ แต่เมื่อไหร่ที่กามเทพแผลงศร ความรักก็ไม่มีขอบเขต กลายเป็นผู้คุมหัวใจหนุ่มๆนักกีฬาทีมชาติ จะมีใครกันบ้างนั้น เราไปรับชมกันได้เลยจ้า คนที่สี่เต้ยจรินพร ก็ได้ออกมายอมรับว่าตอนนี้กำลังคบหาดูใจกับผู้กำกับหนุ่มไฟแรงมาได้เกือบหนึ่งปีแล้ว นอกจากนี้เธอก็ยังเผยอีกว่าอยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจ แม้ว่าจะดูใจกันมานานหลายปี แต่ก็ไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานๆเท่าไหร่ ล่าสุดจ้าสาวเต้ยก็ได้เผยโมเมนต์ที่เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์หายากแถมจะไม่ได้เห็นกันเลยเชียว เพราะว่าสาวเต้ยได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วยการโพสต์ภาพแฟนหนุ่มเจโตปนิธิแถมดีกรีก็ไม่ธรรมดาจบปริญญาโทจากเมืองนอกประเทศอังกฤษ นอกจากนี้ก็ยังเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทเกี่ยวกับโปรดักชั่นเฮาส์และเป็นผู้กำกับไฟแรง โดยกำกับผลงานมาแล้วหลายชิ้น นอกจากจะเป็นผู้กำกับแล้วเจโตก็ยังเป็นนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้ทีมชาติไทยอีกด้วย เคยคว้าแชมป์เหรียญทองเอเชียวินเทอร์เกมณเมืองซัปโปโรประเทศญี่ปุ่นเมื่อปี สองพันสิบเก้า แถมเขาก็ยังสนใจด้านกอล์ฟยังร่วมลงทุนขายเสื้อผ้าและอุปกรณ์กอล์ฟอีกด้วย คนที่สามบุ๋มปนัดดา สำหรับพิธีกรและนางงามที่ล่าสุดได้ประกาศข่าวดีคลอดลูกชายน้องอเล็กซ์กับแฟนหนุ่มนอกวงการก๊อตอาทิตย์ แม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นโมเมนต์หวานบ่อยๆ แต่ขอบอกเลยว่าเธอแต่งงานมาได้เกือบสองปีแล้ว ซึ่งเป็นการแต่งงานเงียบๆ แค่มีผู้ใหญ่เท่านั้น แถมดีกรีหวานใจหนุ่มคนนี้ก็ไม่ธรรมดา ปัจจุบันหนุ่มก๊อตทำอาชีพเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเป็นนักกีฬาเพาะกายอิสระ เจ้าของเหรียญเงินของโลกในรุ่น Men Physique และเหรียญทองแดงของโลกในรุ่น Men Classic จากการเดินทางไปประกวดที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในรายการระดับโลกมาสเตอร์มาเนีย และเคยได้แชมป์ที่เมืองออร์แลนโดสหรัฐอเมริกามาแล้วในตำแหน่งมิสเตอร์ยูนิเวิร์สปี สองพันสิบหก ของสถาบัน ดับเบิลยู เอฟ เอฟ นอกจากนี้ก็ยังเป็นนักกีฬายิงปืนรณยุทธทีมชาติไทย จึงการันตีได้ว่าผู้ชายคนนี้ดีกรีไม่ธรรมดาอย่างเห็นได้ชัด คนที่สองเนยซินโยริต้า สำหรับอดีตนักร้องสมาชิกซินโยริต้าที่ตอนนี้หันไปเส้นสายทางการเมือง นอกจากนี้เธอก็ยังเป็นผู้กุมหัวใจของเอ็มสุทธินันท์นักกีฬาฟุตบอลดีกรีติดทีมชาติไทย แม้ว่าจะเป็นอีกคู่ที่ไม่ค่อยหวือหวาและมีรูปคู่ออกสื่อสักเท่าไหร่ แต่ความรักของทั้งคู่นั้นก็ราบรื่นไปได้ด้วยดี คนที่หนึ่งเทย่าโรเจอร์ส ปิดท้ายกันที่อดีตนักแสดงที่ตอนนี้ผันตัวไปเป็นคุณแม่แบบ full time ที่ตั้งแต่ปิ๊งรักกันกลางกองถ่ายถ่ายภาพยนตร์เรื่องเลิฟซักที่สาวเทย่าโรเจอร์ได้แสดงคู่กับลีซอธีรเทพเพื่อนสนิทของมีก้าหนุ่มนักบอลลูกครึ่งไทยเวลดีกรีทีมชาติไทยและนักเตะสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดซึ่งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทั้งคู่ก็ได้คบหาดูใจจนลงเอยด้วยการแต่งงานและมีครอบครัว